ไปดูกันกับเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างคุณผู้ชม การท่องเที่ยวเชิงเกษตรในช่วงนี้เนี่ยนะบอกเลยว่าบูมกันมากๆเลยนะทางด้านของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเขาก็มีการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่เมื่อก่อนนะนึกถึงเพชรบูรณ์ก็จะนึกถึงมะขาม
ใช่ค่ะ
มะขามหวานเพชรบูรณ์แต่ตอนนี้เขาเปิดฤดูการท่องเที่ยวแล้วล่ะนะคะเป็นฤดูการท่องเที่ยวสวนอินทผลัมค่ะในส่วนของในพื้นที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกอันนี้ก็ไม่น้อยหน้าเลยคุณผู้ชมที่พิษณุโลกชาวสวนอำเภอเนินมะปรางนั้นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสพลิกสวนมะม่วงจากเดิมที่ปลูกมะม่วงอย่างเดียวตอนนี้หันมาปลูกอินทผลัมนะค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทำกำไรได้เกินคุ้มคุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สวนอินทผลัมของนายจุมพล ลีศรีนะคะเกษตรกรตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยขณะนี้อินทผลัมกำลังออกผลจำนวนมากส่งขายตามท้องตลาดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะในเรื่องของตลาดเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขามีตลาดที่รับซื้อโดยตรงแล้วนะคะโดยนายจุมพลก็เปิดเผยว่าที่ตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางนั้นเขาได้มีการขุดดินลูกรังไปขายพร้อมกับขุดสระน้ำขึ้นก็เลยได้ซื้อกล้าอินทผลัมพันธุ์บาฮีเหลืองเนื้อเยื่อจากต่างประเทศมาทดลองปลูกจำนวนทั้งหมด 26 ต้นด้วยกันบนที่ดินไร่เศษๆเท่านั้นเองนะไร่กว่าๆถือว่าประสบผลสำเร็จทีนี้ต้นอินทผลัมปลูกขึ้นได้ในทุกพื้นที่แม้เป็นดินต้นอินทผลัมก็ลงดินปีแรกยังไม่ได้ผลจากการลงทุนไปแสนกว่าบาทเนี่ยนะยังไม่ได้ผลเท่าไหร่พอปีที่2เริ่มติดช่อแล้วคุณณัฐมน
ค่ะ
นะติดช่อ290 ช่อจาก 26 ต้นขายได้ราคา 350 ถึง 500 บาท 300 ถึง 500 บาทต่อกิโลกรัม
ค่ะ
มีรายได้ปีละแสนบาท ซึ่งก็ถือว่าคืนทุนได้ละดังนั้นเมื่อเก็บผลผลิตหรือว่าอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ถือเป็นกำไรล้วนๆปัจจุบันเนี่ยราคาขายปลีกหน้าสวน300 บาทต่อกิโลกรัมฉะนั้นหากอินทผลัมไหลลงดิ่งต่ำถึงราคากิโลกรัมละ100ตนก็ยังขายได้สบายๆเพราะว่าได้ทุนคืนหมดแล้วลงทุนไปแค่แสนกว่าบาทเองคุณ
ค่ะ
แล้วแถมนี่เห็นไหมเอาออกมาทำแปรรูปก็ได้น่าทาน
ใช่ค่ะขณะที่นางสาวดาราวันบัวเขียวนะคะเป็นเกษตรกรปลูกอินทผลัมอีกหนึ่งรายค่ะเขาเปิดเผยว่าเดิมทีเนี่ยครอบครัวของตัวเองได้ปลูกมะม่วงขายแต่ว่าราคาของมะม่วงเนี่ยตกต่ำลงมาก็เลยหันมาปลูกต้นอินทผลัมเมื่อ3ปีก่อนณวันนี้ถือว่าคืนทุนแล้วนะคะตั้งแต่ปีที่2โดยใช้เนื้อที่ปลูกเพียง1ไร่เศษจำนวน28ต้นเท่านั้นในช่วงโควิดก็ยังได้รับผลกระทบนะคะจึงได้คิดค้นแปรรูปอินทผลัมแบบนี้เลยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะในลักษณะผลิตเป็นอุตสาหกรรมครอบครัวคือทำอินทผลัมลอยแก้วแล้วก็น้ำอินทผลัมสดซึ่งมีกรรมวิธีง่ายๆก็คือการทำอินทผลัมลอยแก้วเนี่ยจะต้องเลือกผลผลิตที่แก่จัดผ่าเมล็ดแล้วก็ผ่าผลแยกออกเป็นซีกนะคะ เคี่ยวน้ำตาลบรรจุขวดหรือกระปุก แล้วก็ส่วนน้ำอินทผลัมสดนั้นก็จะต้องนำผลไม้เนี่ย ไปปั่นอัตราส่วนผสมกับอินทผลัม1ต่ออินทผลัม1ต่อน้ำ1นะคะ ก็คือ1ต่อ1นั่นแหละค่ะ พร้อมบรรจุแช่เย็นส่งขาย สามารถสั่งซื้อทางเพจสวนอินทผลัมบัวเขียวตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ หรือติดต่อซื้ออินทผลัมสดๆได้ที่หน้าสวนทุกวันได้เลยค่ะ
นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและการท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
การท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยเขากำลังเป็นที่นิยมเพราะว่าเที่ยวไปแล้วอิ่มด้วยไงคุณเที่ยวไปกินไปและแถมก็ได้ผลไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เขาเรียกว่ายังไงเดียมันแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
เฟรชอะ
ใช่
แบบว่าปลอดสารด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วที่สำคัญคือเที่ยวไปกินไปแบบนี้สุขภาพดีอิ่มกายอิ่มใจค่ะ